สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะเพื่อที่จะรับเงินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปวันนี้ผอ.น้อยออกคลิปค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะจ๊ะมีผู้สูงอายุบางท่านบางรายค่ะยังไม่ทราบนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคม ในช่วงเดือนธันวาคมเดือนเดียวเท่านั้นที่จะมีการปิดปรับปรุงระบบนะคะท่านใด ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเข้าหลักเกณฑ์ต่างๆในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะเพื่อที่จะรับเงินในปีงบประมาณหน้าก็คือตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะจะเปิดอีกรอบหนึ่ง จะเปิดอีกรอบหนึ่งรอนะจ๊ะค่ะตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะช่วงนี้เดือนเดียวเท่านั้นที่ปิดปรับปรุงระบบนะคะในช่วงเดือนธันวาคมค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่อง YouTube ผอ.น้อยนะคะค่ะเน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งเดือนธันวาคมไม่ต้องมานะจ๊ะไม่ต้องมาค่ะก็รอท่านใดที่มีภูมิลำเนาไม่ว่าจะอยู่ในเขตเทศบาลหรืออบต.นะคะเดือนหน้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักเอกสารหลักฐานเช่นเดิมค่ะบัตรสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านในภูมิลำเนานั้นๆนะคะสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่เป็นชื่อของผู้มีสิทธิ์นะจ๊ะซึ่งเป็นชื่อของผู้มีสิทธิ์เท่านั้นจะเป็นธนาคารไหนก็ได้ค่ะไม่ได้ ระบุว่าต้องเป็นธนาคารนู่นนี่นั่นเสมอไปค่ะก็ทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อบัญชีของผู้มีสิทธิ์ได้โดยตรงค่ะท่านใดสงสัยประการใดฝากคำถามใต้คอมเมนต์คลิปนี้ผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของส่วนราชการต่างๆหรือท่านใดที่จะฝากคำถามในรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดนะคะผอ.น้อยยินดีที่จะตอบให้ทุกคำถามถ้าคำถามไหนที่ยังสงสัยหรือตอบยังไม่ได้ก็ขอเป็นสื่อกลางในการที่จะประสานส่วนกลางแล้วนำมาตอบให้กับพี่น้องเอ่อที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ